คลิปนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวกันที่
เขาใหญ่
ว้า
<laughs>
เราจะไปเที่ยวกันกี่วันเราจะไปแบบชิวๆเนาะสัก3วัน
สัก3 วันประมาณนี้
ส่วนแผนการเดินทางก็มีบ้างเล็กน้อยกับไม่มีเลยก็มี <laughs> เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเที่ยวไหนนะครับ
เรียกว่าไม่มีเหอะ <laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ
ที่แรกเลยเราจะไปที่ผาเสด็จก่อนที่ผาเสด็จก็คือผมอยากไปนานละผาเสด็จมันคืออะไรผาเสด็จจริงๆมันไม่มีอะไรมันก็คือสถานีรถไฟนั่นแหละแต่มันมีประวัติศาสตร์อยู่ข้างในนั้นเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็ตอนเย็นนะครับคือไฮไลท์ของวันนี้เลย
อืม
ตอนเย็นเราจะไปที่ไหนกัน
นิวซีแลนด์เมืองไทยค่ะ
เฮ้ย
เขาว่ากันว่า
เมืองไทยก็มีนิวซีแลนด์ด้วย
มันเหมือนนิวซีแลนด์เลยที่เนี่ยเออนิวซีแลนด์เราเคยไปยัง
ยังไม่เคย
เออ
นั่นแหละโอเคไป เดินทางกันครับ
เราก็เริ่มต้นเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะครับไปทางถนนวิภาวดีรังสิตผ่านสนามบินดอนเมืองเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีตรงไปเรื่อยๆตามทางหลวงหมายเลข1เพื่อออกเดินทางสู่จังหวัด Saraburi แล้วเราก็เลี้ยวขวาไปตามถนนมิตรภาพเพื่อเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาเราก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับตามถนนมิตรภาพตาม GPS มาเลยขับตรงมาเรื่อยๆไม่นานก็จะมีทางเข้านะครับมีป้ายบอกว่าทางเข้าผาเสด็จเราก็เลี้ยวซ้ายตาม GPS มาเลยนะครับระยะทางก็ไม่ไกลนะครับประมาณแค่ 2.5 กิโลทางเข้าก็ค่อนข้างดีเงียบสงบร่มรื่นมากเลยนะครับระหว่างทางมีแอบทักทายเจ้าถิ่นนิดหน่อยด้วยนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีเจ้าถิ่น นี่ผาเสด็จสถานีรถไฟนี่ ที่ที่เราจะมาก็คือตรงนี้นี่เอง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่
ท่า
สถานีรถไฟผาเสด็จ
ท่าเอ้ยพาใหม่
ผาเสด็จ
ท่าเสด็จจากไหนวะ
ผาเสด็จเอามาใหม่คัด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 โอเคอ่ะ3 2 1ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะครับที่สถานีรถไฟผาเสด็จ
สถานีรถไฟผาเสด็จอุ้ย
ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆ
บรรยากาศดีมีผีเสื้อบินแบบเหมือนอยู่บนเขาใหญ่เลยอะตอนนี้ความรู้สึกอะ
ใช่
เออ
บริเวณรอบๆนี้จะเป็นป่า
อืมแล้วมีภูเขาเนี่ย
เป็นป่าเป็นภูเขาวิวสวยแล้วผีเสื้อเนี่ยเต็มเลยเห็นไหม
วิวสวยมาก อืม
แล้วก็เมื่อกี้นะเราไปคุยกับทางพี่เจ้าหน้าที่
อืม
ที่เขาดูแลที่สถานีรถไฟอยู่เขาบอกว่าคือตัวนี้จะเป็นสินค้าถ้าส่วนใหญ่ผ่าน
อืมรถไฟที่เป็นรถไฟสาธารณะมีเหมือนกันแต่ว่าผ่านไปแล้วเพิ่งผ่านไป
เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้
เออเราก็เลยไม่ทันบรรยากาศดีแดดอ่อนๆ
ใช่
อืม
บรรยากาศดี
แล้วมันแบบวิวเขาอ่ะในโบราณ
เป็นทรงวินเทจไทย
เออสวยอ่ะแล้ววิวแบบเออสวยอ่ะ
อะไรประมาณนั้นน่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
ผาเสด็จ
ผาเสด็จ
ช่วงไร้สาระสถานีรถไฟผาเสด็จเป็นสถานีรถไฟชั้น 3 นะครับ
สถานีรถไฟผาเสด็จเนี่ยห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 138 กิโลเมตร
เป็นหนึ่งในสถานีสำคัญนะครับของทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยเลยนะครับ สร้างตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 5 ซึ่งใกล้กับสถานีรถไฟนี้มีผาเสด็จลักษณะเป็นหน้าผาชะง่อนหิน ที่องค์รัชกาลที่ 5 เนี่ยเคยเสด็จมาเปิดเส้นทางรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปดูกันนะครับว่าผาเสด็จที่ไม่ใช่สถานีรถไฟผาเสด็จจะเป็นยังไงนะครับผม
ที่สถานีรถไฟนะครับผมก็จะมีอาคารรถไฟที่เป็นอาคารแบบสไตล์ไทยชิคๆนะครับ ที่นี่นอกจากจะมีสถานีรถไฟและมีรถไฟแล้วนะครับ ยังจะมี
อือฮึ
เป็นจุดประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะขับอีก 300 เมตร เราจะไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ตรงเนี้ย เลยมาเป็นอุโมงค์นะครับ แต่ไม่รู้อุโมงค์อะไรเนาะ มวกเหล็กนั่นไง อุโมงค์มวกเหล็ก
ไหน
นั่นไงเนี่ย อุโมงค์มวกเหล็ก อันนี้อุโมงค์รถไฟใช่ไหมครับ อุโมงค์รถไฟความเร็วสูง
อืม
จะออกจากตรงนู้น แล้วก็ทะลุตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
โอเค นี่อีกด้านหนึ่งไงมาออกจากนู่นแล้วก็ไปตรงนู้นเนี่ย เห็นปะ นี่ไง ไป ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูสถานที่ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งที่กันนะครับ เนี่ยผาเสด็จ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่เนาะถ้าใครได้มาเส้นนี้จะมาเที่ยวนะครับ แนะนำเลย ตรงนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ควรแก่การมา เนี่ยตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อ ผาเสด็จนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสักการะกันดีกว่า แล้วก็อยู่นี่จะมีด้วยนะนี่
นี่ไงตำนาน
ช่วงไร้สาระผาเสด็จทำไมทุกคนถึงเรียกว่าผาเสด็จ ในปีพ.ศ.
2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ตั้งกรมรถไฟขึ้น และให้ดำเนินการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพถึงอยุธยา หลังจากนั้นก็ได้ก่อสร้างเส้นทางรถไฟต่อไปยังจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้นั้น ต้องตัดผ่านเทือกเขาอยู่หลายเทือกเขา และจุดนี้เองก็เป็นหนึ่งในหลายเทือกเขาที่ต้องตัดผ่าน ทางวิศวกรก็พยายามจะระเบิดเทือกเขาแหลมบริเวณนี้ อยู่หลายครั้งแต่ไม่เป็นผลสำเร็จสักทีทำให้บรรดาวิศวกรหนักใจเป็นอย่างยิ่ง จึงต้องปรึกษากันแล้วว่าเราควรจะทำยังไงกันดี จนกระทั่งความหนักใจนี้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่ 5 พระองค์จึงโปรดเกล้าให้นำตาแผ่นดินเนี่ยไปประทับตรงโคนต้นไม้ หลังจากถูกตาแผ่นดินพระราชทานตีลงบริเวณโคนแล้วทำให้ต้นไม้บริเวณนี้ต่างก็เหี่ยวแห้งล้มตายไป พร้อมกันนั้นพระองค์จึงโปรดให้สร้างศาลเพียงตาขึ้น เพื่อขอเจ้าป่าเจ้าเขาอนุญาตให้สร้างทางรถไฟต่อได้ หลังจากนั้นจึงดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟต่อได้โดยไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ต่อมาพระองค์ได้เสด็จมาที่ผาแห่งนี้ และได้จารึกพระปรมาภิไธยย่อจปรและคำว่าผาเสด็จพักติดไว้บนชะง่อนหินบริเวณนี้ และเมื่อประชาชนทราบว่ารัชกาลที่ 5 มาที่ผาแห่งนี้ เลยเรียกกันจนติดปากว่าผาเสด็จ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะพนักงานรถไฟให้ความเคารพตลอดมาจนถึงทุกวันนี้
อักษรย่อพระปรมาภิไธยนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็อยู่บนหินตรงนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปนั่นแหละนะครับ โอเคตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่ง ละต่อไปเดี๋ยวจะไปหาร้านข้าวทานนะครับผมไปดูว่าจะเป็นข้าวร้านไหนนะครับ ในแผนตอนนี้มีกี่ร้าน0 ร้าน <laughs> โอเคเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะเป็นข้าวร้านไหนเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมาก ร้านที่เราจะมานะครับก็คือร้านนี้นี่เอง เตี๋ยวเป็ดกลางดงนะครับไม่ใช่ร้านที่ไหนไกลเลยนะครับขับรถมาแป๊บเดียวประมาณแค่20 กิโลก่อนถึงทางเข้าเขาใหญ่นะครับ ก็พอดีเห็นป้ายมันใหญ่ๆแบบนี้เนาะก็เลยว่าเอ้ยมันน่ากินนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย รถจอดเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดร้านใหม่กันดูนะครับผม ดูร้านน่ากินมากเลยหอมกะเพราด้วย ไป
นั่งข้างในหรือนั่งข้างนอก
ว้าวนั่งข้างในก็ได้
มีห้องแอร์ข้างใน
ไปห้องแอร์ดีกว่า ร้านน่านั่งอยู่นะ โอ้ ร้านโอเคดีนะดูใหม่ดูสะอาดด้วยน่านั่ง
แอร์เย็นสบาย
ใช่เรามานั่งในห้องแอร์นี่ก็คือเมนูเปิดมาหน้าแรกเป็นจัมโบ้ก่อนนะครับดูดิ <laughs> แล้วก็จะมีธรรมดาด้วยนะเป็นเขาเรียกว่าภาพรวมก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ยเป็นกะเพราอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับมีหม้อไฟด้วยนะ อันนี้แบบธรรมดานะครับเราไม่กล้าสั่งจัมโบ้ <laughs> ว้าว ดูดิน่ากินนะ
ไข่สวยมาก
นี่ ดูกะเพราเป็ด จานนี้จานละ85เนี่ยเป็นธรรมดานะครับไข่แล้วแบบไข่ดาวแบบสวยอ่ะจานนั้นยิ่งสวย นี่
น่ากินมา
ดูจานนี้สิ
กไข่แดงไข่ขาวกรอบไข่แดงไม่สุกใช่เลย ไข่ดาวในฝัน
แล้วแบบ โหดูเป็ดดิ เผ็ดเผ็ดชอบ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ไข่ดาวกรอบอร่อยมาก ไข่ดาวดีมากๆ
ดูลักษณะไข่ดาวเนี่ยกรอบขอบอ่ะ มาชิมดู อร่อย แล้วก็กะเพราเป็ดตัวเป็ดอร่อยนะ
อร่อย
เผ็ดแบบพอดีด้วยขนาดเราสั่งเผ็ดแบบ
แต่พอดี
เผ็ด พอดี เรากลัวแบบเผ็ดเกินไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราชอบเผ็ดนะ เป็ดที่เนี่ยอร่อยมากเลยนะไม่เหนียวไม่คาวหอม แล้วเนื้อนุ่มมาก รสชาติพริกเผ็ดจัดจ้านดีมากชอบ
แทบอยากจะเหมารถมากินที่นี่อ่ะตลอด
โอเค ไป อย่าลืมมาแวะกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับฟิวตอนนี้บ่าย 3:20โอ้ มาพร้อมกับเมฆสีดำ แล้วก็เสียงฟ้าร้องตอนนี้เราก็เจอเพื่อนๆเราแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวทริปถัดไปเดี๋ยวแบบที่ถัดไปเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวตรงนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวจะไปที่ไหนกัน
นิวซีแลนด์เมืองไทย
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งท่านนี่ เจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนคนนี้ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ
แล้วหมดเราก็จะไป
บ่าย 3:40 ตามแมปบอกว่ากี่นาที
ชั่วโมงนิด
1 ชั่วโมง 10 นาที โอเคบอกว่าจะถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับด้วยระยะทาง70 กิโลเนาะ ฝนตกนะครับตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าข้างหน้าจะตกไหม
จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกไหมวันนี้อ่ะ
ไปแอบลุ้นครับขอให้เราโชคดีเหมือนทุกครั้งนะครับผม
เราก็เริ่มต้นออกเดินทางอีกรอบหนึ่งนะครับจากถนนธนรัตน์
มุ่งหน้าสู่นิวซีแลนด์เมืองไทยหรือบ้านท่าลิฟ
ด้วยระยะทาง 70 กิโลใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับออกเดินทางมาพร้อมกับความหวังที่ว่าฝนจะหยุดตกนะครับ
ว้าวถึงแล้ว เราถึงเวลา 4:55 พอดีกับ GPS เลยโอ้
คนเต็มเลยคนเต็มเลยเราลงทางไหนอะ
โห แล้วลงทางไหน
ทางขวาไหมทางไหนเดียวให้เขารอเราก่อนเราจะได้รีบลง
มันสวนได้
สวนได้เหรออ๋อ้
โอ เพียบเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เวลา 5 โมงตรงพอดีเลย ว้าว ตรงเวลาเป๊ะเลยกับ GPS คำนวณให้เรา นี่เรามีอุปกรณ์มาด้วย เป็นเก้าอี้พกพานะครับ
เสือด้วย
เรามีสารด้วย
ศาสตร์ด้วยนะ
นี่
อาศาสตร์มาแล้ว
เรามีสารด้วยเนี่ย <laughs> อุปกรณ์ เอาเป็นพ็อปเนี่ย อันนี้ก็ปูง่ายนะ กระตุกอย่างเดียว กระตุกปึ้ง กระตุกเสร็จโยนเลยฟึบอุ้ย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 
แล้วไง
มันจะกางเอง
ฉันเกือบแล้วไง
โอ้
ฉันว่าฉันก้าวขาแล้ว
ทำไมพลาดวะ
รถดีและศาสตร์
มันจะเป็นระบบแบบกางเองอะไรอย่างเงี้ย
มันจริงๆอุปกรณ์แค่รถ
ไป ครับ พ็อปนั่ง ถือว่าคนเยอะไหม ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันกว้างมากเลยนะเพื่อนๆดูดิ มันกว้าง ดูมันกว้างมากเลยอะ บรรยากาศดีด้วย บรรยากาศดีเพราะว่าไม่มีแดด มาเราเตรียม prop หรือยัง
พ็อปมาแล้ว
นี่คือ prop ตะกร้าที่ว่าเอาไว้ถ่ายรูปใช่ไหม
พ็อปของเราเห็นไหมเนี่ย พ็อปของเราเนี่ยเห็นไหม
<laughs> ที่ใส่รองเท้า และอันนี้ก็คือน้ำมันเครื่อง
พ็อปของเรา
ของเรา
มันแดงเนาะ
ผัดกันถ่ายนี่แหละ <laughs> ตัวเดียว
หรือไม่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเรา
เบื้องหลังการจะได้พอเนี่ย ไปอีกเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไป เดี๋ยวมันก็ขี้ใส่ แม่มาแล้วนี่แม่
แต่ตอนนี้เรา
อุ้ย
ฉันไม่ใช่อาหาร ฉันไม่ใช่อาหารใครก็ฉันเธอกัดกระโปรงฉันเธอกัดกระโปรงฉันอันนี้นี่นี่นี่
เอาเร็ว เร็วมาก่อนเร็ว
มันกินอร่อยมาก
ฉันกลัวเธอจะหนี
อันนี้คือต้นอะไรต้นกระถินนะเนี่ย
กระถิน
มันกินจนแบบใบหมดแล้วอ่ะ อุ้ยมันชีมันชี มันชี แม้แต่แพะยังไม่มองอ่ะ
ตดด้วยขี้ด้วยแถมไล่ด้วยไป
<laughs> ถ้าใครแบบว่าจะมานะเด็ดเอาต้นกระถินมาด้วยเอามาล่อให้มันกิน เดินตามต้นกระถินแสดงว่าแกะพวกนี้แพะพวกนี้ชอบทำบุญ
แต่ถ้าไว้บนรถไม่ได้ค่ะ เพราะว่าของเขาไม่ให้เอาไว้
อุ้ย
ตด จริง
มันตดอีก
ตดเยอะ
มันตดบ่อยอยู่นะ20
จริง
บาท
20 บาทเอาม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 า
หมุนรอบตัว
ใครก็ได้เอามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยกขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
ก่อนยกขึ้นก่อน
ชูขึ้นชูขึ้น
เจ๊ชูขึ้นก่อน
ชูขึ้น
เจ๊ชูขึ้นก่อน เจ๊ให้ทีละกิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เจ๊ก่อน
โอ้ยมันโดดมันโดด มันโดด
พบไปนะ
โอ้โหโอ้โอ้
เจ๊เอาทีละกิ่ง
ผมมาช่วยแอมด้วยดิมาช่วยแอมด้วยดิ
เจ๊ เดี๋ยว ทีละกิ่งต้องทีละกิ่ง
เฮ้ยมันดุชูขึ้นชูขึ้น
ชูขึ้นก่อนชูขึ้นก่อน ชูขึ้นก่อน
อุ้ยจะหนีก่อนแล้ว
ฉันกลัว เอา
เอาชูชู
กลัว
มันกัดกระโปรงนั่นน่ะ โอ้โห อุ้ย มันโดดโหมันกินแบบเก่งมากอ่ะอย่าทะเลาะกันสิอย่าทะเลาะกันอ้าวกินอ้าวกินอ้าวกิน
หลอกแพ้
อุ้ยมันทำแบบ
แรงเยอะมากอ่ะ
ช่วงไลค์สาระอ่างเก็บน้ำบ้านท่าลิดซึ่งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่นี่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คในจังหวัด Saraburi บรรยากาศเหมือนมายืนกลางนิวซีแลนด์เมืองไทยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นวิวเขื่อนทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างสุดลูกหูลูกตาโดยเฉพาะในช่วงน้ำลดนะครับเราจะมองเห็นโค้งอ่างเก็บน้ำล้อมรอบด้วยหญ้าสีเขียวๆมีฝูงแพะฝูงแกะออกมากินหญ้าช่วงเย็นท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ส่องแสงสีทองที่กำลังจะตกดินโดยเฉพาะเวลาที่แสงพระอาทิตย์สีทองทองส่องสะท้อนที่ผิวน้ำกับวิวฉากเบื้องหลังที่เป็นภูเขามันช่างสวยงามอย่างบอกไม่ถูกจริงๆและที่นี่เพื่อนๆก็ยังสามารถมากางเต็นท์ได้นะครับหรือจะเอาจักรยานมาปั่นชมวิวเล่นๆหรือจะมาปูเสื่อนั่งชมวิวเก๋ๆถ่ายรูปชิคๆพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะครับ
ที่นี่คือ บ้านท่าลิด ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ริมอ่างเก็บน้ำ
เวลา
น้ำลง
เราจะไม่เทคแล้วเอาใหม่ใช่ไหม
ไม่ นี่คือที่ดีที่สุด
แล้วก็ถ้าใครตามมาจากช่องเรานะครับ บอกทางเข้าได้เลย ไม่เก็บค่าจอด
ใช่
มันฟรีอยู่แล้วค่ะ
เอาเหรอ
อย่าไปเชื่อใครค่ะเขาฟรีค่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปหาข้าวกิน ยังไม่บอก
เฮ้ยตามไปดูก่อน
ว่ากันว่าอร่อยเด็ด
เฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยเจอกันที่โต๊ะกินข้าวไปเจอกันโต๊ะกินข้าว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ก็เวลา2 ทุ่มตรงพอดีเลย กลับมาถึงเนี่ย มีแบบเขาเรียกว่ามีกุ๊กเนาะ
เชฟค่ะ
เชฟ
กุ๊กอะไรล่ะ
เชฟพิเศษนะครับเนี่ย
นี่เขาทำอะไรสัมภาษณ์เขาสิคะสัมภาษณ์เขาสิคะ
เนี่ยเชฟพิเศษปรุงอาหารระดับโลกเลยนะครับเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยคือตำน้ำจิ้ม
ใช
อ่ะอัน่นี้คืออะไรนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า
ก็คืองานหยาบเหมือนนิสัย
เทคนิคการตำของเขาก็คือตำให้เหมือนนิสัย
สุดยอดอันนี้เป็นการทำกับข้าวครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
นับนี่จะ
แรก
<laughs> ครั้งแรกโอเค
ดูฝีมือ
เออเออ
หมด
เฮ้ยสุดยอด
รสชาติเดี๋ยวต้องลองนะ
มันจะไปยากอะไร
มันจะไปยากอะไร
เออ
เพราะคนปรุงคือคนนี้
พอยัง
<laughs> อันนี้หน้าที่ทำอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของวันนี้เลยค่ะเป็นเมนูเด็ดที่สุดในวันนี้เลยค่ะ
ได้ข่าวว่าสูตรนี้เนี่ยคิดค้นมานานมาก
ใช่เป็นสูตรของต้นตำรับของคุณหญิงย่า
โอ
ที่มาจากวังวาติกร
้
ที่มาจากวังบุรพา
<laughs>
ไม่รู้เพิ่งตั้งเมื่อกี้
ไม่มาจากวังบุรพา
เฮ้ยความจริงเปิดเผยเลยอะ
เอานี่ไงคนปรุง
ความจริงเปิดเผยเลยอะเราไม่ได้เป็นคนทำ
นี่ออกอากาศได้ไหมไม่รู้นะเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นน้ำแดงนะครับ อาหารของเรามื้อนี้ว้าวสุดหรูนะครับเราต้องมาชิมอันนี้ก่อนเพื่อรองท้อง
ได้
นี่
เออ
ง่ายขนาดนั้นเลยทำหลายอย่างเลยนะบางทีอ่ะ
ว้า
อืม
เจ้านั่นน่ะเป็นคน
อร่อยมากระดับภัตตาคาร6ดาวยังไม่ค่อยอร่อยเท่านี้เลยอ่ะ อร่อยไหม
ที่สุด
สุดๆเลยไหม
อร่อยมาก ต้องเหมาต้องซื้อตัวเชฟกลับไปที่บ้านละ
ใช่
ควันขโมงแล้วนั่นเมนูต่อมามาอีกแล้ว
โอ้ย
เมนูต่อมาอีกแล้ว
มันดูโอ้โหควันเดี๋ยวนะเซ็นเซอร์มีไหมเนี่ย เซ็นเซอร์อยู่นะ
<laughs>
โอ้โห
กินมันก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไงเป็นไงสดสดเลยสดสด
โอ้ย
ต้องกินแบบไม่จิ้มด้วยนะ
ที่จะตรงนั้นน่ะ หนังต้องให้เกรียมกว่านี้อีกนิดนึง
อร่อย เนื้อนุ่มมากแล้วหนังนี่คือแบบกรอบเลยอ่ะ ขอซื้อตัวเชฟเดี๋ยวเราเปิดร้านอาหารไหม
ต้องซื้อตัวแล้ว
แล้วก็จ้างเชฟคนนี้ไปทำ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ